จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็แค่หลุดครับ โอ้โห อุตส่าห์เล่นไปเป็นชั่วโมงเลย หลุดเฉย เนี่ย ไอตอนเข้าไปอยู่ในบอส ไอที่มันพ่นไฟครับ ปุ๊บหน้าจอผมเนี่ยมันหลุดครับ หน้าจอมันเด้ง รู้สึกตอนนั้นกำลังโหลด โหลดเกมอยู่ครับ ใช้ ไอ ดี เอ็ม โหลดเกมครับ เกมปัญญาอ่อนติงตองเกมหนึ่งนี่แหละฮะ พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งครับ เด้งปุ๊บ หน้าจอ Dark Souls เนี่ยก็หลุด หลุดปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่า action เนี่ย เวลาหน้าจอมันหลุดปุ๊บ มันดับไปเลย ต้องอัดใหม่ครับ ก็นั่นแหละครับ คือเหตุผลนะ ตอนนี้ครับ มีอะไรอัปเดตนิดนึงฮะ ก็นี่ผมรู้วิธีการสู้มาแล้วครับ ต้องได้ผมมีธนูแล้วครับ แล้วก็ไปซื้อลูกดอกมาครับ ไม่ใช่ดิ เอ่อ เป็นลูกธนูครับ ตรงนี้ครับ ตรงไอ้พ่อค้าเนี่ย
What?
ไม่ใช่ช่างตีเหล็ก นี่ครับ อันละสิบครับ ผมใช้ไปพันสองร้อยโซครับ แล้วก็ยิงเล่นไปหนึ่งดอกครับ ส่วนไททานไนชาร์นี่เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ผมซื้อมาสองอันครับ ก็อัปเกรดไปแล้วด้วย
Huh. Don't waste my time.
แล้วก็รู้สึกจะมาอัพเลเวลตรงนี้อีกแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้อัดเอาไว้ เอ้ย มันหลุดนะครับ ผมนี่เซ็งเลย เอ้ย ผมจะวิ่งมาทำไมเนี่ย ก็บนไฟไปก็ได้ เราไปฆ่ามันกันครับ ไปฆ่าตัวกบพ่นไฟหน้าโง่ นี่ครับ ผมเผลอซื้อ เอ้ย โซแอโร่นี่ผมผมนึกว่ามันจะใช้ มันจะแบบสร้างให้ดูได้เรื่อยๆครับ ความเป็นจริงคือไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเวทครับ เป็นพลังเวท ผมใส่ธนูไว้ตรงนี้แล้วนะครับ มันจะได้เปลี่ยนได้แบบรวดเร็ว อันนี้ อันนี้ไม่รู้คืออะไรครับ เห็นมันมีก็เลยซื้อมา แล้วก็ใส่ธนูมาแล้ว อึ๊บ เออทีเดียวตาย เออเออดาบไฟปะล่ะ ตรงนี้มันลงได้เลยครับ แต่มันจะไม่เฟี้ยวฮะ ต้องไล่ฆ่าไปเรื่อยๆ โอ้ตอนนี้เสียงจะแหบนะครับ เสียงแหบเกมมิ่งเลยทีเดียว โอ้ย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  อึ๊บ อ่ะขอโทษครับพี่ไม่มีอะไรหรอก เออเออฟันก่อนได้เปรียบ ผมยังงงนะครับตอนนู้นน่ะจะไปเก็บไอเทมยังไง ยังงงอยู่ทุกวันนี้ครับโอ้ยโอ้ยเมาสะบัด เออเออ มานี่มานี่ อึ๊บโอ้ยโดนอ๋อติดตรงนี้เองเวลามันฟัน โอ้ โอ้ throwing knife ใช้คลิกขวามั่งดีกว่า เดี๋ยวมันงอน นี่หรือเปล่า อ๋อใช่ครับ อือ โอ้ตกใจอีกแล้วเอา ตกใจไอ้เงาขาวๆนี่ตลอดเลย เดี๋ยวนะ เข้าไปแล้วเดี๋ยวผมต้องเดินออกมาครับ เชื่อไหมครับว่ารูปปั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวคนขึ้นมา มีไหม นั่นไงเอามันลงมาจากข้างบน เป็นจังซี่นี่เอง โอ้ เฮ้ย ผมน่าจะอัพ stamina มา ไม่น่าอัพ strength เลย stamina น้อยครับ เพราะว่าสายผมมันต้องเน้นผิว ถ้าเกิด stamina น้อยเนี่ยมันจะหลบหลีกอะไรได้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมไปเก็บ ไปเก็บ soul ครั้งหน้าเดี๋ยวเอา stamina มาด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อ้าว จิ้ว โอ้โห ต้องงัดด้วย เดี๋ยวนะ เสียง โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ ยิงติดประตูแน่เลยครับ จะเอาอะไรมาบล็อกดีครับ ยิงไกลๆได้ไหม มันพ่นได้แค่นั้นครับ โอ้ชิวๆ อืมจะตายไหมเนี่ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห มันพ่นมาไกลยังอ่ะ อ๋อแล้วมันพ่นติดอย่างนั้นมันติดประตู ใช่หรือเปล่า มีระเบิดไหม โอ้โห โซหายเกลี้ยงเลยพันแปด
Lonely times these are.
กว่าจะเก็บได้มันยากขนาดไหนรู้ไหม พันแปดนั่นน่ะ โอ้ยไม่โดนเลย สู้ไม่ได้อะ damage ระยะไกลเบามากเลยครับ อืม นะผมจำได้ว่า อันนี้มันใช้ได้ใช่ไหมฮะ เออเพิ่มโซ use โอ้โหสี่ร้อย โอ้โหสามพันสอง โอ้โห สองพัน ร่ำรวย ร่ำรวยครับ เก้าพันหก สุดยอด แต่ก่อน ตรงนี้มันมีแหวนอยู่ใช่ไหม ร้านแมวหน้าโง่เนี่ย แหวนเท่าไหร่ โอ้หมื่นสาม ยังซื้อไม่ได้ครับ โอ้โห ผมกลัวมันไอ้นั่นมากอะ
Well, I, I, I do hope I see you again.
มันฝากโซได้ปะ ฝากเอาไว้ฮะ นะ มันฝากโซได้ปะ อันนี้คืออะไร นี่ฝากของ มันฝากโซไม่ได้ ช่างมันอะเอาโซมาใช้กับนี้กัน
Bearer of the seek.
Stamina อัพอันไหนเพิ่มสตานี่ไง นี่ไงเพิ่ม stamina อัพหมดเลยแล้วกัน โอ้โห เหลือพันครับ เหลือพันหนึ่งเราไปซื้อนี่ดีกว่า
Huh.
นี่ไง
I'll be around if you make it back.
เหลือสาม ร้อย อีกสามร้อยนี่เราไปซื้อนั่นได้ครับ อะไรนะ Life Gem อ่ะเราพร้อมแล้วครับ ไปตายกันครับ ไปตายกันเถอะคลิกขวามันตีช้ากว่าคลิกซ้ายนะ damage ก็น้อยกว่า เพราะว่าดาบซ้ายเป็นดาบไฟ นี่มันยังเปิดไม่ได้เลยครับ อยากไปมากเลยอะ มันกบ เออ เออ โอ้โห เฮ้ย มีทางไปด้วยเหรอ เอ้ยมันทางลัด นี่มันทางลัด โอ้ my god มีตรงนี้ก็ไม่บอก โอ้โหเดินจะได้ไม่ต้องเดินอ้อม ยิงธนูล่อมาเลย มา อุ้ยโอ้โหหลังแอน โดนได้ไงวะ อุ้ยโอ้โหมันโดนได้ไงอ่ะ อุ้ย ตาย เออ กระลัว ตรงนี้สินะ อ้าว อ้าว นี่ทางเข้าเหรอ งั้นเปิดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับแล้วก็มาตรงนี้ได้แล้ว นี่มีลิฟต์ด้วยครับ เฮ้ยอย่าบอกนะลงไปเจอกับไอ้ พ่นไฟนั่นน่ะ เมยนะ เมยอ้าว ไม่ใช่ ลงมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ชัดเจนนะครับ บอสแน่นอนโอ้ โอ้ โอ้ยนี่มันนี่มันอือหือนี่มันอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออ้าว นางอยู่ไว้อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ นี่มีอะไรครับ ไม่อยากเปิดอ่ะ เข้ามาในนี้ดีกว่า เฮ้ยเปิดดีกว่าเผื่อเป็นบอนไฟ ล็อก ขอบคุณครับ จากข้างในสีแดงๆประตูเปิดไปข้างนอกนั่นแน่เลยครับ น่าเป็นบอสนะฮะ โอ้โหชัดเจน แจ่มแจ้งเลย อุ้ย ตาโบด้วย คุ้มข้างแน่นอนจังหวะนี้ นั่นไงล่ะ แล้วติดตั้งนาน พอเรามาแล้วหลุด โอ้ย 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 เออ อึ๊บ เออ เออ อือหือ กวาด แน่นอน เออ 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 ทืบอ่ะ เออ เออ อ้าว อืม โอ้โห อ่ะ โอ้โห โดนสะกิด แค่นี้ก็โดนเหรอ โอ้ มีโดดหลบ มีโดดหลบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อึ๊บ อือหือ หลบใต้เท้า หลบใต้เท้า หลบ อือหือ อ้าว what อุ้ย อือหือ หลบ เข้าไปในซอกเท้า อึ๊บ โอ้ โอ้ อื้อ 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 อ้าว หลบเฉยๆ อื้อ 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 เอ้ย โอ้โห ครั้งเดียวผ่านว่ะ <coughs> ครั้งเดียวผ่านว่ะครับ ชิวๆ นี่มาหมื่นหนึ่ง <coughs> อย่างเยอะ อย่างกับว่าจับทางมันได้ซะอย่างนั้น ไม่อยากคุยเท่าไหร่ครับ แค่ไลฟ์เจมเหลือหนึ่ง ซื้อได้ยังอ่ะ
Oh, <laughs> you do have a touch.
มันหมื่นสามอ่ะ ผมไม่น่ารีบใช้นั่นเลย
Nothing suited you, I presume.
อันโซนั่นนะครับ
Well, that's dis-
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ ก็เดี๋ยวไปเก็บ soul กันครับ อีกสัก สองพัน นะฮะ สองพัน กว่าๆ ก็เดี๋ยวไปซื้อแหวนแมวมาแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า ดูกันว่าข้างล่างเนี่ยที่เป็นของอ่ะ มันจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนไปครับ ขอไปดูจำนวนการตายก่อนนะครับ มีอะไรอัปเดตบ้างครับ โอ้ ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น เอ้ย สองร้อยสี่สิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ปาไปแล้ว เอ้ย letter อาร์ วัน อะไรอะ มีตัว มีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มันก็เป็นข้อความหรือเปล่า โอเคครับ สำหรับ เอ่อ Dark Souls สอง ใน part นี้นี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ